นะไปดูเขาน่ะว่าเขาไลฟ์ยังไงอะไรเผื่อจะเป็นแนวทางเนาะ แสดงว่ายายคำไปดูคุณสะเดาบ่อย คุณสะเดาก็หายไปเลยนะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเลย ใครเป็นคนบอกว่าฟังแก้วร้องเพลงแล้วประสาทเสื่อมใครพงศธรน่ะเหรอโอ้ยอย่าไปเชื่อพงศธรนะที่เขาเป็นอย่างนี้แหละ เขาชอบแบบกวนแก้ว ใช่ใช่นะเมื่อวานร้องเพลงน่าเห็นไหมพี่หูถึงแล้วนะพี่เริ่มฟังเพลงเป็นแล้ว <laughs> ถ้ามีดนตรีนะแก้วว่าแก้วจะร้องดีกว่านี้ อันนี้ไม่มีดนตรีไง คนเรามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วค่อยฝึกฝนนะพี่เนาะ ใครจะเก่งมาตั้งแต่เกิดเนาะบลูเบอร์รี่ แต่เสียดายมันต้องชงกินเนาะ น่าจะกรอกปากได้เลย วันนี้ก็ไม่ได้ร้องน่าจะร้อง3 ทุ่มนั่นแหละ 2-3 ทุ่ม ยายคำแกก็ไปอยู่ แกถึง อักจะเดาไงครับคุณน้องแก้ว ยายคำแกก็ไป อยู่ แกถึง รักสะเดาอ๋อเขารักสะเดาเหรอ เขารักกันใช่ไหมโอ้เห็นยายคำคนมาจีบตั้งหลายคน มีฝรั่งด้วย เสน่ห์แรงเดี๋ยวนี้ยายคำเสน่ห์แรงอุดรก็จีบยายคำ มีทำหน้า บ่าวเคนน่ะบ่าวเคนเห็น ลองไปถามยายคำดูนะครับว่า ชอบสะเดาปะโอ้เขาบอกว่าเขาชอบไม่ต้องถามก็รู้แล้วเขาพูดประจำอยู่แล้วว่าชอบสะเดา คงจะมีเสน่ห์นะคุณสะเดาอ่ะนี่ยังไม่เจอจริงๆจังๆอยากจะเห็นแล้วเขาไลฟ์สดอ่ะอยากเจอตอนเขาไลฟ์สดอ่ะ อยากดูเขาอ่ะอยากเห็นตัวเป็นๆของเขาอ่ะเออไม่ได้อยากเห็นรูป ยายคำเขาก็ชอบหลายคนเนาะเห็นคุณอุดรวันนั้นคุณอุดรก็จีบ ยายคำโอ้ยอย่างหวาน เห็นยายคำเล่าให้ฟังนะแบบว่าจีบยายคำแบบจนยายคำไม่กินข้าวอ่ะอยากลดหุ่น เพราะคุณอุดรจีบเออคุณอุดรจีบจนยายคำไม่อยากกินข้าวอยากลดความอ้วน ตกลงยายคำก็ชอบใครโอ้ก็เป็นสาวเนาะเขาจะจีบกี่คนก็ได้เนาะ คนยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแบบยังไม่มีสามีอ่ะเออจะจีบใครก็ได้อะไรอย่างงี้มั้ง แก้วคิดว่านะ บ่าวอุบลเนี่ย บ่ไม่ใช่บ่าวอุบลอุดรชื่ออุดรเนาะ แต่ ห้องยายคำผู้ชายเยอะ บอยก็ไปเฝ้าแล้วนี่หนีจากห้องแก้วไปแล้ว บอยก็ชอบยายคำ บอยเด็กดื้อ เขาไม่ใช่เด็กแล้วนะ เขาแก่และก็ขี้เหร่มาก เขาแก่และก็ขี้เหร่มากสะดาวพี่เคยเจอแล้วน้องแก้วไม่ต้องไปดูหรอกเอ้าพี่อยากเจอ แก่ไม่แก่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกพี่ มันไม่เกี่ยวเลยไม่งั้นคนขี้เหร่คนแก่ก็ไม่มีใครคุยกับเขาสิ มันเกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุยได้ น้องโพไม่มาเลยวันนี้เป็นไรเปล่านะโทรไปถามดิ ช่วยแม่ขายของแหละ เขามาอยู่นะก่อนพี่โอมาเมื่อกี้เขาก็มาไม่ใช่เหรอ เขาแก่แล้วก็ขี้เหร่มากกว่าละโอ้ทำไมพี่อยากมีเมียไปว่าเขาอย่างนั้นน่ะ พี่เคยเจอแล้วน้องแก้วไม่ต้องไปดูเอ้าอยากดูอ่ะ ยายคำแกบอกน้องแก้วมีแฟนแล้ว แล้วนะเหรอโอ้ยายคำนี่เนาะ มีแฟนแล้วมันก็ไม่เป็นไรนี่มีแฟนแล้วมันเป็นไร มีแฟนแล้วก็แสดงความยินดีได้แฟนก็คือแฟนหรือเปล่า แฟนก็แฟนจีบกันอะไรกันก็เรียกว่าแฟนทั้งนั้นแหละพี่ ยายคำโอ้มาถามได้ไหม <laughs> พี่